Seven eight nine
Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
อ่าค่ะวันนี้นะคะมาร่วมงานเนาะกับคอลเลคชันใหม่คุณแกนยูเนียนเป็นไงบ้างเอ่ย
ครับก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มาร่วมงานเปิดตัวคอลเลคชัน Tiaris ครับของ
เป็นไงบ้างคะเราเข้าไปชมซีรีส์แล้วเออ
ก็จริงๆชอบชอบมากๆครับมีมีชิ้นไหนไหมที่ชอบเป็นพิเศษ
คือ
ชอบกำไล ใช่
แล้วก็รู้สึกว่าแบบ GemsPavillion เนี่ยมีความแบบเป็น diversity มากๆไม่ว่าไม่ว่าจะแบบอายุเท่าไหร่แล้วก็แบบเพศไหนก็ใส่ได้
ใช่ ใช่
และอย่างเอ่อคอลเลคชันนี้เนาะมีความพิเศษเพราะว่าฉลองเดือน Pride Month ด้วยอ่าเป็นไงบ้างคะเรา
ใช่ ก็เหมือนทาง GemsPavillion เองเนี่ยเขาเขาก็สนับสนุนให้ เหมือนจริง ๆ ไม่ว่าจะเพศไหนมันก็ใส่เครื่องประดับได้ทั้งหมดใช่ครับไม่ว่าจะเป็นจริง ๆ ต่อให้
ไหว
เครื่องเครื่องประดับอันนั้นจะระบุว่าเป็นของผู้หญิงแต่จริงๆผู้ชายก็หยิบมาใส่ได้เหมือนกันใช่ครับ
ซึ่งจริงๆวันนี้เราก็ได้ใส่ทั้งเป็นเครื่องประดับของทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายรวมกันอยู่เลยใช่
ใช่
อยากจะให้แต่ละคน present สิ่งที่ตัวเองใส่หน่อยเออว่าเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆอ่ะเริ่มจากน้องจักรก่อนก็ได้ค่ะ
ครับของผมวันนี้ผมใส่เป็นแหวนสามตัวครับอันนี้เป็นคอลเลคชันของผู้หญิงที่ผมหยิบมาใส่ครับแล้วก็อันนี้เป็นสร้อยของเรเวน
ครับของผมก็สร้อยเป็นเรเวนเหมือนกัน แล้วก็ พวกนี้ก็จะเป็น
อ่ะโชว์แหวน
ตัวแหวน
อ่า
แหวน มีแบบเพชรด้วย ใช่
ของฮัทเป็นแหวนสี่วงเลยครับแล้วก็มีสร้อยคอกับต่าง
น้องค่ะ
อ๋อ
ผมลืมต่างหูเหมือนกัน <laughs> ลืมไปเลยอยู่ที่หู
อันนี้ก็ มีสร้อยของเรเวนแล้วก็แหวนของเรเวน แล้วผมผมก็ใช้เป็นเป็นแหวน
แบบ
ว่าไม่แบบ
ที่แปะหู
เอาไว้ให้เรา
ก็ สร้อย ใส่แบบนี้เลย
อ่ะปกติแล้วอะพวกเราชอบแบบใส่อ c เซสซอรี่กันอยู่แล้วไหมคะ
ก็ชอบ
ใช่ครับ
แต่ละคนชอบแบบที่ไหนเอ่ยเป็นแบบแหวนกำไลสร้อยหรืออะไรต่างหูอะไรอย่างนี้บ้าง
ครับจริงๆแล้ว ชอบชอบหมดเลยอะจริงๆแล้วใส่ ที่แบบหลายๆอย่างด้วยแล้วจริงๆก็แบบรู้สึกว่าแชร์กับพี่สาวเหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าเออชอบชอบความที่แบบเหมือนแชร์กันได้
อ่าทำสิ่งที่อยากใส่ได้หมด นะคะ อื่นจะเสริมอะไรไหม
ของฮาร์ทจริงๆเป็นคนชอบใส่ accessory เหมือนกันนะครับเรียกว่าคือถ้าวันไหนอยากผมแบบผมได้แบบไม่ว่าที่ผมได้เลยครับแบบ
ผมได้ อ่า
คอแต่ว่าจริงๆที่ใส่ทุกวันจริงๆคือต่างหู
อ่า
ใช่ครับทุกวันแบบทุกวัน
แล้วเราแบบว่าเจาะหูด้วยใช่ไหม
ใช่
ชวนภูภูไปเจาะไหม
ใช่
ตอบไหมเดี๋ยวพาไป
เมื่อกี้เพิ่งถามพี่มาร์คไปว่าจะชวนพี่มาร์คไปเจาะด้วยอีกคนหนึ่ง
ไม่ได้จบ
คุณรู้อะคะ
ผมปกติใส่ข้อมือแบบเป็นประจำบ่อยครับ แล้วก็ อาบน้ำก็จะใส่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอไม่ถอดด้วย
ไม่ไม่ค่อยชอบถอดนะครับ และอีกอย่างที่ไม่ค่อยถอดก็คือต้มหูครับ นอกจากว่านานๆทีถอดมาเช็ดหน่อยแต่ว่านอกจากนั้นก็ไม่ค่อยถอดต้มหูเพราะว่ากลัวหูตัน
หรอ
ของฮักตันไปแล้วข้างหนึ่งครับตอนไปบัสซิ่ง
เฮ้ย เฮ้ยไป
ไอ้ไอ้
เดี๋ยวได้พูดถึง
บัสซิ่ง
อ่าโอเค
แน่นอนอ่าของสาราจะชอบเป็นในแบบไหนคะ
ของผมผม ชอบใส่เป็นกำไลข้อมือเหมือนกันนะครับรู้สึกว่าเหมือนพี่จินเลยที่แบบใส่แล้วก็ไม่ค่อยถอดเลยเพราะว่าแบบจะอาบน้ำจะกินข้าวจะเล่นกีฬาอะไรก็ยังใส่ไว้อยู่ครับส่วนอีกอันนี้ก็คือต้มหูเหมือนกันไม่ค่อยถอดครับเพราะว่ากลัวหูตันเหมือนกันครับ
ชอบใส่อะไร
<laughs> ภูกลัวหูตันไหมครับภูกลัว
ใส่ อะไรนะ
ขอตอบก่อนขอเริ่มก่อน
หูตันไหม เออหูตัน
ตันอยู่
ตัน
ตันตลอด
มันตันอยู่แล้ว นั่นแหละครับผมชอบใส่แบบสร้อยคอ เพราะรู้สึกว่าบางทีมันก็เติมได้เพราะบางทีเราใส่เสื้อมาอาจจะแบบใส่ร่มอยู่
อ่า
เติมไปมันก็ดูแบบ
ให้ดูมีอะไร แต่เรายังไม่ตัดสินใจเจาะหูใช่ไหม
ยังครับแต่ขอแม่
เอาแม่ก่อน เอาแม่ก่อนเนาะแต่ว่าพูดถึงต่อให้ว่าเดี๋ยวนี้จะเป็นจิวเวลรี่เนาะเราก็ยังแบบสามารถใส่แบบได้แบบทุกวันอะไรพวกนี้เนาะ
ได้
ถ้าถ้าแบบว่ามีโอกาสพิเศษอะไรอย่างเงี้ยอยากจะมอบให้ใครบางคนเราอยากจะเลือกอะไรไหมที่แบบให้คนคนนั้นอย่างเงี้ยในในใน
อืม
พี่มาเถอะก็ได้ค่ะ
มาก่อนก็ได้ครับ ครับก็ จริงรู้สึกว่าเหมือน ตอนมาเรียนจบแม่ก็ให้แหวนมาก็เลย
อ่า
ก็แบบก็แหวนน่าจะแบบคือมาใส่ตลอดเลยแล้วไม่ถอด
อืม
มาเป็น
พี่มาค่ะ
ฮะเป็นสร้อยคอแล้วกันครับเพราะว่า รู้สึกว่าเหมือนเหมาะกับโอกาสพิเศษพิเศษดีเพราะว่าอย่างล่าสุดท้ายก็ซื้อสร้อยคอให้น้องสาวเรา
มาค่ะ
เอ่อถ้ามีโอกาสก็ อยากซื้อสร้อยคอที่เป็นเพชร ให้หม่าม้าครับ เพราะว่าหม่าม้าเคยบอกว่าอยากได้ใช่
ของผมก็เป็นกำไลข้อมือให้แม่เหมือนกันครับเพราะว่าปกติเห็นแม่ใส่อย่างอื่นแต่แม่ไม่ค่อยใส่กำไลข้อมือ
ค่ะคนสุดท้ายค่ะ
เอาเป็นคอลเลกชันใหม่เทรทิสก็ได้
เส้นไหนครับหรือเอาทุกเส้นเลยครับครู เอาทุกเส้นเลย
เมื่อกี้เราได้ดูไปแล้วว่ามีคอลเลกชันไหนบ้าง
อืม
ก็น่าเป็นสร้อยคอครับ เห็นอันหนึ่งสวยดีก็
ได้รับพลังของพระอาทิตย์
ให้ ใช่ได้รับพลังของพระอาทิตย์ ให้เบียร์นะจะได้แบบได้รับพลังมา ส่องแสงส่องแสง
ส่องสว่างครับ because of you I shine
ใช่ นั่นแหละนั่นแหละ
โอเคค่ะถามเรื่องงานของเราบ้าง
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวเพิ่งไปวัดซิ่งแต่ว่าตอนนี้ก็คือแค่ไหนแค่ของเราเกือบเกือบห้าล้านแล้ว
อืม
ใช่เหรอครับไม่ได้
สี่จุดแปดสี่จุดแปดล้านสี่
สี่อ๋อ
แบบ
จุดแปดล้านสี่จุดแปดล้านแล้ว
ขอบคุณมากๆครับ
อยาก มีคนบอกน้องมาร์คหรือยังว่าถ้าได้เท่าไหร่นะห้าล้านเราจะทำเราจะชวนเต้นอะไรนะ
อ่ะ
งานที่แล้วอะค่ะมีแบบให้เขามาเยอะว่าเดี๋ยวถ้าแบบมากลับมาเนี่ย ถ้าเขาสี่ล้านเนี่ยจะมี challenge กันมาร์คถ้าเขาอยาก
อ๋อเราครับ
เอ อมันรับปากไว้ รับปากต่อหน้าสื่อไว้
อะไรนะ Challenge Challenge
อ๋อ
ซาลิน
Challenge not challenge
challenge
อ๋อเดี๋ยวเพราะว่าในเอ็ม
challenge
วี กับเต้นด้วย Challenge
เออ โดนสี่ล้านมาแล้ว เราจะทำอะไรกันดีคะฉลอง
เอ้ยรอบที่แล้วเราบอกว่าอะไรนะ
เราเราจะ
ก็คือจะเต้นตรงนี้เลยไหม
ได้ครับเต้นตรงนี้ก็ได้เลยครับแต่ทำไมจะล่วงอีกหรือเปล่า
อ๋อรอบ
ตอนนี้เลยใช่ไหม
ตอนนี้เลยเหรอครับ
ฉลองล่วงหน้าครับฉลองล่วงหน้า
อะไรอ่ะ
ฉลองล่วงหน้าห้าล้าน
เอาไหมอ่ะเอาไหมล่ะ
ได้ได้ได้
ห้า
ให้ได้แค่เฮ้ยคนละเพลง
อ๋อ
ได้แค่นั้น บอกตัวเองทุกวันฉันหาเบาแต่ใจ คอยเตือนให้รู้ ว่าอย่าเพิ่งไปคิดอะไรเพียงได้มีเธอข้างกายจะให้ฉันนั้นเป็นอะไรก็ยอม
ต้องห้าล้านแล้วล่ะ
เอาอย่าง
ห้าล้านหนึ่งแล้ว
เป็นการฉลองครบห้าล้านนะ
ฉลองห้าล้านล่วงหน้า น้องจ๋าเห็นว่าเพิ่งปล่อยเอ๊ะวันนี้ใช่ไหมคะที่จะปล่อยปล่อยกับ
ครับ อ๋อ
ชาเลตใช่ไหม
ใช่ครับ วันนี้มี Dance Performance Spot กับ Charlotte ครับ
In this space, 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 space.
เป็นไงบ้างคะ
ก็
เล่าเล่าเบื้องหลังก่อนก่อนที่ทุกคนจะได้ไปดู
ปล่อย
ก็เป็นการทำงานที่ตีกันอย่างสนุกมากครับ
ตีกันนะคะ
ครั้งนี้กับกับชาเลตครับ ใช่ก็ แล้วก็เป็นการทำงานที่เป็นเหมือนกับว่าเป็นครั้งแรกของผมด้วยที่ได้ไปเต้นกับ พี่ชาเลตครับผม
ทำไมทำไมเขาถึงเลือกเป็นเรา
พี่ชาเลต
พี่ชาเลต
เออพี่ชาเลย
ฮะ ครับ อ่า ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเหมือนกับว่า ได้ไปเต้นด้วยกันมันก็สนุกดีครับ
เพราะว่าเขาอยากเห็น moment ตีกันหรือเปล่า
อันนี้ไม่รู้เลยครับ อาจจะต้องถามช่องวันเหมือนกันนะอันนี้เขาเขา choose มาครับว่าอยากให้มีแบบ dance performance ร่วมกันเป็นเพลง sport ให้แบบมีเต้น collab กันเพราะว่าแบบชาเลตเขาก็เป็นคนที่เต้นเก่งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
งั้นเดี๋ยวชวนให้ทุกคนรอดูกัน
แล้วก็รอดูได้เลยครับ วันนี้เวลา
กี่โมง
สองทุ่มใช่ไหมนะ ใช่แหละ
จาง
ใช่ครับผมวันนี้วันที่ สิบสี่ มิถุนายนครับ
ใช่ไหม
แต่ว่าเรามีไปขึ้นเวทีกับโปรโมทอ่า
อ๋อ
อ่า
โอ้อันนี้
เลยทีเดียว
เรียกว่า
หนุ่มฮอตนะ
ก็เอาจริงก็ต้องขอบคุณพี่บอยก่อนเลยครับ แล้วก็ทาง Wolf Music เลยครับ ก็ที่ให้ผมได้ไปขึ้นก็คือเหมือนกับว่าแบบ เหมือนกันตอนนั้นตั้งแต่ตอน ที่เราแบบได้เจอผมได้เจอพี่บอยอีกรอบหนึ่งเขาแบบชวนพอดีว่าเอองาน แคท เนี่ยมีขึ้นขึ้นก่อนนะ สนใจมาขึ้นด้วยไหมตอนนั้นก็คิดว่าพูดเล่นๆแล้วก็แบบก็ไปกันจริงจังก็เลยได้ไปซ้อมกันหนึ่งรอบแล้วก็ได้ไปขึ้นงานนะครับจริงก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากครับที่แบบทุกคนชอบแล้วก็รู้สึกเป็นการโชว์ที่ก็มีความสุขมาก
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีบัสซิ่ง
ใช่ครับ
อืม
อ่าบัสซิ่งใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
พรุ่งนี้ใช่ไหมคะเป็นไงบ้างคะเล่าให้ฟังนิดนึง
พวกเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับอยากอยากดูไปพร้อมๆทุกคน
ใช่
อืม
เหมือนกัน
ใช่
พรุ่งนี้เตรียมแบบข้าวของขนมไปนั่งรอดูแล้วสามทุ่มสี่สิบห้า
แสดงว่าต้องมีเอ็ก
เออ
อันนี้ไม่รู้แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเราเราเราดูด้วยกันพร้อมกับ
มีไหมนะ
ใช่ใช่ใช่เราเราดูด้วยกัน
ทุกคนเลยนะครับถ้าพูดถึง
เรา
ห้าวฮัลโหลครับพี่ยงฮัลโหลฮัลโหล
เออชื่ออะไรครับเฮลเฮล
จริงๆแล้วคืออันนี้คือเป็นรายการอะไรยังไงบ้าง
ครับก็เป็นเป็นรายการท่องเที่ยว
ใช่ครับ
ใช่เป็นการรายการท่องเที่ยวแรกของเราด้วยใช่ไหม
ใช่
ใช่
แล้วก็พวกเราแบบ บอกได้ขนาดไหนนะ
อยากให้เห็นความสวยงามของประเทศไทยแล้วกันนะใช่
อ่าใช่
อ่า
ปนไปกับความเฮฮาความสนุกของเราที่สามารถไปติดตามได้ใน บัสซิ่ง ไทยแลนด์ นะแต่เราจะไม่
ตอนนี้
ทำไมถึงเป็นบัสซิ่ง
spoil
ซึ่งนะเพราะว่า
เพราะเราโคตรวิ่งโคตรซิ่ง
โคตรเฟี้ยว
เนี่ย
เรา
เราจะมาสู้กับสายแปดหรือเปล่า
แปดแปดแปด
เพราะว่า เพราะว่าในทริปนี้เราซิ่งไปหลายที่มากเลยนะ
ใช่ครับใช่
ใช่ใช่
ซิ่งขนาด
ดูแบบชื่อนี้ดูเป็นบัสดีครับ
อ่ากี่กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช่
อืม
ดูรายการน่าจะรู้เลยครับว่าทำไมชื่อบัสซิ่ง
อืม
อ๋อ แล้ว
ใช่
จริง
กี่กิโลเมตรสรุป
กี่กิโลเมตรน่าจะสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อันนั้นเป็นชื่อเพลงหรือเปล่าพี่
ชื่อเพลงหรือเปล่านั่นแหละ
อ๋อ
สี่สิบนี่เร็วกว่ารถฝรั่งดองนิดเดียวนะ
อ๋อ
สี่สิบนี่ดูไม่ซิ่งเท่าไหร่
เออแล้วก็ในรายการ
ก็ เหมือนในในชิ้นงานโปรโมทก็จะเห็นว่าเราดำน้ำใช่ไหมจริงๆเราเราทำหลายอย่างมาก
อืม
แต่ว่า
ไม่ว่าจะเป็น
ไม่ว่าจะเป็นดำน้ำ
อืมแล้วก็อะไรอีก
แล้วก็เอ้ยพอ
อ่า
อี พีแรกมันจะเป็นยังไงนะ
ครับก็ ต้องรอดูครับแต่ว่า
รอลุ้นเลยครับ
สนุกมากครับสนุกมาก
ยังไม่ได้ดูเลยไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ได้ดู แต่สนุกมาก
พวกเราก็ยังไม่ได้ดู
ความรู้สึกตอนถ่ายไงสนุกมาก
จังหวัดนะเหนือใต้อะไรอย่างงี้ป่ะ
อุ้ย ต้องรอดูครับต้องรอดู
รอลุ้นว่าเจอเจอ
อันนี้ teaser ปล่อยไปแค่ไหนแล้วนะ
teaser ปล่อยไปแล้วไม่ใช่อันนี้น่าจะ teaser ปล่อยไปแล้ว
ผู้อยากบอกผู้อยากบอก
อาบูอยากพูดใช่ไหม
ภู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 ว่าไงครับ
ไม่กล้าพูดอะไรเลยนะจังหวะนี้
รอลุ้นว่าเจอฉลามไหมนะฮะ
เอาเอาเรื่อง
อ่า
มาร์คมาร์คเจอปลากระเบนไหม
คืออะไรนะยังงงอยู่เลย
เอออันนั้นก็ยังงงไงแต่มาร์คเจอปลากระเบน
หรือเปล่า
ไหมนะ ครับ
ขนาดนี้ก็น่าจะต้องไปทะเลแล้วมั้งมีทะเลใช่ไหม
อ๋อก็มีมีมีดำน้ำครับมีดำน้ำ
มีมีอยู่แล้วมี อยู่แล้ว
ใจแล้ว
เออหนำใจเลยใช่ไหม
ไปแอบฝึกฝนดำน้ำกันมาฮะ
แล้วใครสิ้นสุดพวกเราเนี่ย
เอ่อ
พี่ยงอะ
ยงยงพาซิ่งสุดครับเอาจริงๆถ้าพูดกันตามตรง
พี่ยกมาที่สัมเหมือนกันนะเอาจริงๆ
อะไรครับ
พี่ยกมาที่สัมภาษณ์เหมือนกันนะ
รักพี่ยงฮะ
ที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ
ใช่ครับ
อ่ะให้ฝ่ายพูดถึงความจริงของแต่ละคน ซ้ายไปขวาก็ได้
ขวาไปซ้ายดีกว่าไหมครับ
ได้
อ่า
ของเราของเรากี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราซิ่งแบบไหน
มีหลายแบบเลยเลยหลายแบบ
อ่าเอาของภูมินะภูมิซิ่งแบบไหนเวอร์ชันไหน
ผมเป็นดำน้ำอะไรแบบหนึ่งกิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะว่าว่ายน้ำ
อ่า นึกว่าเราจะไปอะไรนะ กีฬากีฬา
มีพายเรือด้วย
ใช่
เออใน teaser ปล่อยไปแล้วอ่า
ใช่อันนี้ปล่อยแล้วปล่อยได้ถ้าพายเรือผมน่าจะประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อ
ยี่สิบกิโล
โอ
พายเร็วเห้มือนกันนะ
พายเร็ว
ไปเรื่องเหมือนกันไปเลยกับเปอร์ จมครับ
จน
เราเล่นเราเล่นเดี๋ยวเราไปดูครับ
นะต่อนะ
ครับผมซิ่งมากครับ
ครับผมครับ
ครับ
ต้องถ้าซิ่งมากต้องเกินสี่สิบแล้วนะ
ได้ครับ
สี่ร้อยไหม
สี่ร้อยได้
ได้อย่างเดียวเลย
ได้เลยฮะบอกเลย
บอกเลยอะไร
บอกเลยว่า
บอกเลยว่าคือในรายการพูดมากมากเลยครับปาก
อ๋อ
อืม
ซิ่งมาก
อ๋อโอฝากซิ่งมาก
ปากซิ่งปากซิ่ง
ปากซิ่ง
โอเคได้อยู่ต่อไป
แสดงว่าคนอื่นอาจจะเป็นแบบว่าเรือธรรมดาแต่หอมคุณต้องเป็นสปีดโบ๊ทแล้วนะ
สปีดโบ๊ทเหรอครับใช่ครับได้นั่งครับ
ครับครับจิน
มายังไงนะอันเนี้ย
ครับจินได้นั่งครับ
อ่ะ อ๋อ อะไรนะ ขอโทษครับขอโทษไปต่อเลยครับ
ไม่ทันแล้ว
ครับ
ครับ
ผมก็ได้ซิ่งสปีดโบ๊ทไปขึ้น parasailing ครับ
ผมบินได้เลยป่ะ
ผมบินได้ครับ
ได้
อันนี้ไม่รู้เชื่อได้กี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวรอดู
เราลุ้นว่าใครได้เล่นบ้าง parasailing
มี ใช่ครับเฮ้ยอย่างนี้เราไม่ได้บอกเราได้ได้ทุก
ต้องรอดูนะ
แต่ว่าครั้งที่แล้วสัมภาษณ์อลันไปเขาบอกว่ามันจะมีรายการที่แบบว่าเหมือนมาอยู่รวมกันใน
คนอะไรอย่างนี้เดี๋ยวมันก็จะเป็น
เผื่อมีคนกลัว
บ้านทุกคนอะไรนั่นน่ะ
อะไร
รายการ
น่าจะรายการเดียวกันหรือเปล่านะ
อยู่รวมกันในบ้าน
คือคืนนี้เลยเหรอ
นานแค่ไหนแล้วครับ
อะไรอะไรพูดว่าอะไรนะครับ
คืออันนี้ผม อันนี้อลันน่าจะ
เราเราไปอยู่ในบ้านด้วยกันตอนไหนนะ
เรื่องผมอาจจะเบลอๆนิดหน่อย
ไม่ได้มีมากไปกว่าหนึ่งใช่ไหมอลันไม่ได้แบบไม่ได้ spoil เยอะไปกว่านี้ใช่ป่ะ
ไม่ครับเรื่องผมอาจจะ
ไม่น่า
spoil อาจจะแบบแกล้งให้หักมุมอะไร
เขาหักไหมหัก
คืออ๋อ
ต้องรอดู แต่ว่านี่รายการบัสซิ่งนี่แหละครับต้องรอดูครับว่าเพราะเราอยู่ด้วยกันทุกคนเป็นเวลา
แล้วพวกเราก็ซิ่งมากครับ
นาน
สองปี
ครับสองสามปีแล้ว
บัตรเซเว่นเขาออกแค่น้องชาย
ครับใช่
ครับผม
เนี่ย
เต้นได้ไหม
เป็นยังไงบ้างคะอยากเต้น
เฮ้ยเอาแล้ว
มา
ดีมากครับดี
ขอเต้นเลยใช่ไหมเพราะว่าซ้อมมาแล้ว
อ่ะอ่ะ
ซ้อมมาแล้ว
ห้าหกแล้วนะ ห้าหกเธอให้เรา
เฮ้ย
เฮ้ย
เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย แต่ว่าเป็นน้องชายเธอบอกว่าไม่กันไม่ได้ ทั้งที่สงสัย
อ้าวไม่ใช่ข้างนี้เหรอ
now I know
มีสอง
บอกว่าฉันเป็นน้องชาย ช่วงฝึกซ้อมนะ
ออกกำลังกายได้แล้ว
เด็กกว่าแล้วไง ที่รักที่ชอบเธอก็ไว้ อายุน้อยไม่ได้แปลว่าไม่เป็นสักหน่อย
เราไปซ้อมด้วยแล้วนะ
ได้
ใครใครเป็นน้องชายสุด
เป็นพี่ชาย
ได้ทีว่าสุด
หมายถึงจากตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ผมเองครับผมเป็นน้องชาย
สังครับ
เขาก็คือเขารับตำแหน่งน้องชายเลย
ครับ
อ๋อหมายถึง
ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่อะไร
เป็นเป็นพี่พีมไม่กี่วันเอง
แต่ผมเป็นพี่พีมห้าวันครับแต่ว่าผมไม่ยอมเป็นน้องพีมหรอกครับฮะ
เป็นน้องจังก็ได้อะ
น้องจ๋า
ครับ
อ๋อเป็นน้องจาก
อะไรอ่ะ
เนี่ยน้องชายอีกคนหนึ่งครับ
เป็นน้องชาย
character น้องชายบ็อกแบ็ก
อ่ะ
ครับ
อ่ะถามก่อนนิดนึงก็คือซิงเกิลที่เป็น BUS เราจะมาถึงเมื่อไหร่คะ
เอ่อมาประมาณช่วง
เฮ้ย มาเมื่อไหร่นะ
เร็วๆนี้ครับ
จริงครับเร็วๆนี้เราไม่ปล่อยทุกคนรอนานครับผมเชื่อ
มาช่วงเร็วๆ
เมื่อไหร่นะคุณมุก
อ๋อเร็วๆนี้ครับ
เออ
อ่ะงั้นฝากให้แฟนติดตามเราค่ะทั้ง BUSSING ด้วยแล้วก็ซิงเกิลต่อๆไป
ครับ
ครับผม
ก็ตอนนี้ฝากแค่ไหนแค่นั้น no matter what ครับแล้วก็ฝากแค่น้องชาย
ก็
Brother Zone ครับ แล้วก็มีรายการท่องเที่ยวของพวกเรา Buzzing
ใช่แหละ
บัสซิ่ง
พรุ่งนี้เวลา
สามารถ
สามทุ่มสี่สิบ
สามทุ่ม
สี่สี่ห้า
ห้านะครับ สามทุ่มสี่สิบห้า
สามทุ่มสี่สามทุ่มครึ่งนี่คือให้มาเตรียมตัว
ทุ่มเนี่ยคือเตรียมตัว ให้มาเตรียมตัว
สามทุ่มครึ่งให้มาเตรียมตัวเผื่อทุกคนจะทำ
อ๋อ
reaction ก็ต้องมาตั้งกล้องแต่งหน้าอะไรกันก่อนนะฮะ
ซักหน้าอะไรก่อน
มุกนี่คุ้นๆเหมือนแบบซ้อมมาเมื่อกี้ป่ะ
ใช่ครับ
อ่า
สามทุ่มครึ่งอ่ะ
สามทุ่มสี่สิบห้า
สรุป สาม สามทุ่มสี่สิบห้าครับผมทาง
ใช่ครับทาง
ทางช่องวัน
ครับ
รายการสดเลยครับผมเดี๋ยวพวกผมดูกันเป็นเพื่อนด้วย
แล้วก็ฝาก เดี๋ยวจะมีซิงเกิลของพวกเรา มาให้ติดตามเร็วๆนี้ครับเร็วๆ
ได้
ครับ
นี้
เดี๋ยวนี้คาดหวังว่าเป็นพรุ่งนี้เลยนะ
ฝากเยอะหน่อยนะฮะ
เอ้ยมีนี่ด้วย
คืนนี้เลย
มี dance perf ของจังด้วยครับ
อ๋อ
อ่าใช่ครับ
ฝาก dance dance
กี่โมงนะ
กี่โมงนะครับ
performance ของผมเวลาสองทุ่ม
สองทุ่ม
อ่า
ครับผมทาง
ครับ
ถูกใช่ไหมนี้
ถูกหรือเปล่านะ
ถ้าถ้าไม่แน่ใจก็ไปเช็คใน Official ได้
อ๋อแล้วก็ฝากพวกเราทุกคนบัฟ
หนึ่งทุ่มครับ
สองคนนะ
เอาหนึ่งทุ่มเหรอ
เอ้าหนึ่งทุ่มใช่ไหม
อ่ะสามสองหนึ่งมากี่โมง
เอา
ฝาก Dance Performance จังกับชาเลตเพลง Spot เวลาสองทุ่มครับผมไม่ใช่หนึ่งทุ่มใครบอกหนึ่งทุ่ม
เอา เอา
สรุปหนึ่งทุ่มหรือสองทุ่ม
แอน นะครับขอดูโพยแป๊บหนึ่งฮะ
อ่าสอง
สองทุ่มครับ
อ๋อสองทุ่มถูกแล
ทุ่มสองทุ่ม
เห็นไหมครับผมบอกแล้วผ้ม
ว
ผมอ่านมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่ามันลงสองทุ่มจะมาบอกทุกคนอยู่แล้ว
ให้นั่งรอกันก่อนแล้วก็
อ๋อหนึ่งทุ่มรอบนี้ถ่าย reaction
น่า
รอบนี้อาจจะเตรียมนานกว่าหน่อยเพราะว่าเออมันไม่ใช่รายการสดมันดูได้หลายรอบก็เผื่อดูหลายๆรอบไงฮะ
อะไรอ่ะ
ครับ เพลง Spot ครับผม
ใครไม่งงพิมพ์มา โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากด้วยครับ
ฝากพวกเราบัสด้วย
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ครับ
ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ